อะไรที่ไม่เคยก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้น เกิดขึ้น กิมปั่งบรรจุเรียบร้อยแล้วจะเห็นผลในกี่วันแหม อันนี้เล่นของจริงๆเลยนะครับ ในวิชาฮวงจุ้ยนะครับ มันจะมี1 เดือนกับ3 เดือน ครับแต่ว่าต้องรู้ว่าคุณวางไว้แล้วคุณมีอะไรลุ้นอยู่หรือเปล่า ถ้าลุ้น แปลว่าดูแต่ถ้าว่าไม่ลุ้นอะไรเลย คือว่าฟังผมพูดว่ากิมปั่งดีคุณก็ซื้อไปนะครับไม่ลุ้นอะไรเลยคือจุดมันไม่เห็นนะ ผมต้องอยากรู้ว่าถ้าคุณลุ้นอย่างน้อย1 เดือนครับคุณจะรู้ว่า1คุณเริ่มมีโอกาสมากขึ้น 2การเงินคุณเริ่ม วางแผนได้เป็นระเบียบดีขึ้นมีจุดที่มองเห็นมากขึ้น อะไรที่ไม่เคยก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้น เกิดขึ้นเพราะมันมีอยู่สองอย่างเองนะ ตำแหน่งหน้าที่กับการเงิน ให้คุณพิสูจน์อยู่ตรงนั้นครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ